กินวิตามินซีตอนไหนดีที่สุด คำถามเนี้ยหลายคนถามหมอเฟิร์นมาเยอะมาก จะมาเล่าให้ฟังง่ายๆแบบนี้ คุณต้องรู้ก่อนเลยว่าวิตามินซีเนี่ยเป็นวิตามินที่ละลายในน้ำ ดังนั้นการที่คุณกินตอนที่ท้องว่างก่อนอาหารสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที จะช่วยทำให้ร่างกายของเราดูดซึมวิตามินซีได้เพิ่มขึ้นเล็กน้อย แต่ไม่ได้บอกนะว่ากินตอนท้องว่างดีที่สุด เพราะเขาพบว่าในบางคนถ้าไปกินวิตามินซีตอนที่ท้องว่าง อาจมีอาการระคายเคืองกระเพาะอาหารได้ เช่น มีอาการไส้ท้อง มีอาการคลื่นไส้ไม่สบายท้องเป็นต้น ถ้าใครก็ตามที่มีอาการแบบเนี้ยก็ให้คุณกินพร้อมกับมื้ออาหารก็จะดีที่สุด ดังนั้นเห็นไหมว่าดีที่สุดของแต่ละคนเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะ คุณต้องไปสำรวจตัวเองดูว่ากินตอนที่ท้องว่างมีอาการเหล่านี้ไหม ถ้าไม่มีก็โอเคกินได้ แต่ถ้าใครก็ตามที่มีอาการไส้ท้องหรือระคายเคืองกระเพาะอาหารเนี่ยก็ให้กินพร้อมกับมื้ออาหารก็จะดีที่สุด ขออวยพรให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้นและหน้าเด็กลงรักทุกคนค่ะ